Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can
ครับสวัสดีครับอยู่กับผม Hugo Channel นะครับวันนี้ก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่ล่าสุดกันนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมหมัดมังกรนะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของกิจกรรมกันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> กดผิดครับกดผิดขอโทษทีครับเดี๋ยวลองกดใหม่กดใหม่กดใหม่เอ้ย มันอยู่ใน Lucky Royale นะครับโอเคนี่ครับหน้าตาของกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับของเซิร์ฟนอกก็จะมี ชุด ด้วยนะครับแต่ของเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับปกตินะครับหมัดจะอยู่อันที่4นะครับของเซิร์ฟนอกนะครับแล้วก็ ชุดจะอยู่อันที่5นะครับแต่เซิร์ฟไทยก็อย่างว่าแหละครับเขาเอามากินกำไรครับทุกคน ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ <laughs> ยังไงก็เกลือครับทุกคนมัน เป็น เรื่องธรรมดาของเซิร์ฟไทยนะครับก็ นี่แหละครับ เงินพลังของเงินนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนตัวละครกันนะครับเพื่อจะ เพิ่มโชคและดวงของเราโอเคครับเลือกตัวอดัมหรือไพรมิสนะครับ อุปกรณ์ที่เราใส่ออกให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหรือคาตานะนะครับหมัดทรงหมัดไฟเอาออกให้หมด โอเค เราไปทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นหมุน1ครั้งครับ25 diamond นะครับแล้วก็5ครั้ง100 diamond นะครับแต่แนะนำให้สุ่มเป็น5ครั้งครับ100 diamond นะครับจะคุ้มกว่านะครับโอเคเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า จัดไปครับ1ครั้งเอ้ย5ครั้งเดี๋ยวทุกคน5ครั้งโอเคจัดไป5ครั้งครับ ได้มาแล้วนะครับ1อันนะครับ มันเป็นการตลาดของ GM นะครับแรกๆจะออกง่ายมากครับมันล็อกไว้นะครับอันสุดท้ายหรือ2อันสุดท้ายจะออกยากมากทุกคน แนะนำใครที่สุ่มนะครับต้องมีงบเยอะๆเลย 2,000 เพชรขึ้นไปถึง 3,000 diamond ขึ้นไป เพชรนั่นแหละทุกคนต้องมี เยอะ เยอะๆเลยอ่ะ นี่ไงครับทุกคนออกมาแล้วนะ2อันแล้วนะทุกคนดูเมื่อกี้ออกมา2อันแล้วนะครับอันที่3ก็ออกครับทุกคน ออกง่ายเห็นไหม ออกง่ายแน่นอนอันที่4จะเริ่มออกยากครับ ทุกคนอันที่4จะเริ่มออกยากเป็นการตลาดหรือการล็อกที่แบบว่าหน้าด้านๆนะทุกคนแบบ รู้เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนนะ GM ทำมาแบบนี้หมดเลยทุกคนมันไม่ใช่แบบดวงนะทุกคนมันไม่เกี่ยวกับดวงเลย ยิ่ง ID ที่เติมเยอะๆนะทุกคนก็สุ่มได้แต่แบบเนี้ยเนี่ยออกแต่ของไก่ๆเนี่ย ส่วน ID ไก่ๆนะถ้าเราเอา ID ไก่อะ ID สมัครใหม่หรืออะไรพวกนี้ครับไปเติมแล้วเราก็ไปสุ่ม ออกแน่นอนทุกคนออกง่ายมาก GM รู้อะรู้ดีเกินไป <laughs> ขอทำการเบาเสียงแป๊บนึงนะครับเสียงเอฟเฟกต์มันดังเกินไป โอเค สุ่มต่อครับทุกคน ตอนนี้ 1,000 เพชรเราสุ่มไปเหลือ500 diamond แล้วนะครับ500เพชรเหลือ500เพชรแล้ว สรุปกูจะพูด diamond หรือพูดเพชรเนี่ยโอเคไม่มาเลยนะทุกคนเห็นไหม3อันแรกมาโคตรง่ายเลยทุกคนมาคือแบบออกต่อกันเลยดูดิอันที่4ยังไม่มาเลยทุกคน ดูทรงแล้วน่าจะไม่พอนะครับ 1,000 diamond โอ้โหทุกคน เกลือจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการ ย่อยขยะในกระเป๋าเราดีกว่า <laughs> เรียกว่าขยะเลยแล้วกันทุกคน ขอโทษนะครับ ถ้า มัน ดูหยาบไปหรือว่ายังไงครับ เพราะมันไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว คือพี่มีหมดแล้วนะครับในนี้ โอเค เราทำการย่อยไปหรือว่าเอาไปหมุนใหม่นะครับ ก็จะเสียสิทธิ์แหละทุกคน มันไม่คุ้มหรอกถ้าเราเอาไปหมุนใหม่จริงๆ แต่มันก็อย่างว่าเก็บไว้ เฮ้ย มาอีกหนึ่งอันครับทุกคน ถ้าเต้นก็มารอบนี้ ขาดอีกอันเดียวครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ได้ไหมเอ่ย มาดูกันครับ ย่อยไปครับ ได้4ครั้งนะครับ เลือก 13 อัน หมุนได้แค่4ครั้งนะ 13 อันนะ คือที่เราสุ่มมา 14 เอ้ย 13 ครั้งอ่ะ เราได้แค่4อันนะ เอากลับไปหมุนใหม่ มันไม่คุ้มหรอกครับ มันเป็นการตลาดของ GM ครับ แล้วมันก็ล็อกไว้ทุกคน ดูดิ เห็นไหม โอเค หมุนไปครับ เกลือจัด หมุนได้1อันครับ โอเค สรุปนะครับ หมดไป 1,000 ไดมอนด์นะครับ ได้มา4อัน ทุกคน 1,000 ไดมอนด์ได้มา4อันนะครับ ใครจะสุ่มคิดให้ดีก่อนนะครับ พี่ว่าอันที่5น่าจะ 1,000 ไดมอนด์น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวทำการเติมเพชรเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ พี่ก็ได้ทำการเติมเพชรมาเพิ่มอีก 1,000 ไดมอนด์นะครับ มาดูกันว่าทุกคน จะได้หรือไม่ได้นะครับ 2,000 ไดมอนด์นะ พี่ตั้งงบไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกินนี้อาจจะไปสุ่มเอาทีหลังนะครับ ถ้าสุ่มวันเดียวก็คงจะไม่ไหวทุกคน โอเค สุ่มไปแล้ว 100 ไดมอนด์แรกไม่ออกนะครับ จัดไปครับอีก 100 ไดมอนด์นะครับ ไม่ออกนะครับ นี่ไงทุกคน พี่ถึงแบบว่า ของประเทศไทยอ่ะมันเป็นแบบนี้แหละครับ มันไม่ใช่ที่ดวงอ่ะทุกคน เอาง่ายๆมันไม่ใช่ที่ดวงนะครับ มันล็อกไว้ที่แบบว่า ถ้าเราใช้เพชรเกินเท่านี้ มันจะเริ่มเหมือน อัตราการ drop มันจะ เหมือนเริ่มมากขึ้นนะครับ มันจะแบบออกง่ายขึ้นอ่ะ นี่ดูดิทุกคน 1,000 เล็ก 1,000 เพชรแรก พี่ออกอย่างง่ายเลยนะทุกคน โทษทีครับ พูดผิดเมื่อกี้ขออภัย โอเคดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีวี่แววที่จะมาเลยนะทุกคน เอาขยะไปย่อยก่อน โอ้โห ไอวอลนี่มาบ่อยมาก มีเยอะแล้ว GM มีแต่ของเดิมๆนะครับ ได้แต่ของเดิมๆ เอาดิ โห เหลือ 400 ไดมอนด์แล้วนะครับ จาก 1,000 เพชรนะครับ คนคิดว่ายังไง กับกิจกรรมแบบนี้ กิจกรรมที่แบบล็อกโคตรล็อก ล็อกไม่ใช่แบบชาวล็อกนะ อันนี้เหมือนล็อกประตู เฮ้ย หยอกครับทุกคน เฮ้ย ไม่มาว่ะทุกคน เหลือ 100 ไดมอนด์แล้ว <laughs> หมดไวมากทุกคน ใครจะสุ่มก็คิดให้ดีนะครับ ก่อนสุ่ม ดูดิ โอ้โห 100 ไดมอนด์สุดท้ายครับ แล้วก็เหลือขยะในกระเป๋านะครับ เราทำการย่อยเลยดีกว่าทุกคน จัดไปครับ ได้7ครั้ง ไม่มาทุกคน โอเค น่าจะไม่มาครับ ดูจากทรงแล้ว ขยะที่เหลือนี่ไม่น่าจะออกให้แล้วนะครับ แปะ ไอวอลมาบ่อยมาก เจ็บๆจุกๆนะครับ 2,000 diamond นะครับ ไม่ได้อะไรเลย ถามว่าไม่ได้อะไรไหม ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่คุ้มนะครับ ก็ถ้าใครจะสุ่มก็คิดก่อนสุ่มนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย